สวัสดีครับ Excel VBA Design นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น สาม วิธีนะครับ สาม วิธีในการหาเปอร์เซ็นต์ total นะครับโอเคในตัวอย่างนะครับผมจะหาเปอร์เซ็นต์ total นะครับของเซลล์นะครับของรายการขายตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีที่หนึ่งอ่าเดี๋ยวไปดูวิธีที่ หนึ่ง กันนะครับ ผมก็จะครอบเลือกที่ช่วงนะครับที่ต้องการนะครับหาเปอร์เซ็นต์ total นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกที่ Quick Analysis นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเลือกเข้าไปเลย แล้วก็มาดูที่ total นะครับ คลิกเลือกที่ total นะครับ มาเลื่อนลูกศรตรงนี้นะครับปึ๊บเราจะส่ง total นะครับ มาไว้ช่องว่างทางขวามือนะครับ ก็คือสีส้มนี้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับอ่าช่องว่างตรงขวามือ เพราะฉะนั้นวิธีนี้จะต้องมีช่องว่างด้านขวานะครับสำหรับให้ Quick Analysis เนี่ยสร้างสูตรเร่งด่วนให้นะครับสำหรับ total percent นะครับผมโอเคผมคลิกเลือกเลยนะครับปึ๊บนี่ก็จะได้เป็น total percent ให้แบบนี้นะครับเขาจะสร้าง format ให้เลยนะครับ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับโอเค ลองคลิกลองครอบเลือกแบบนี้นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก format นะครับ มันจะเป็นอลองมาเลือกที่ number ตรงนี้นะครับอ่าเขาจะเป็น format เปอร์เซ็นต์มาให้นะครับ เราสามารถมาเลือกได้ว่าจะเอาทศนิยมกี่ตำแหน่งนะครับอ่าผมลองหนึ่งตำแหน่งครับโอเคแบบนี้ ถ้าเรานำกลับเป็นอ่า general นะครับ หรือว่า number นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าโอเค Ctrl Z ไปเลยนะครับ โอเค วิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่สองนะครับ เท่ากับนะครับตรงนี้นะครับ เซลล์ตรงนี้นะครับ ดี สิบ นะครับอ่าคูณด้วย ร้อย นะครับ แล้วก็หารด้วยนะครับ sum sum ช่วงนี้ทั้งหมดนะครับ โอเค ในวงเล็บตรงนี้นะครับ ช่วงตรงนี้นะครับ ผมจะใส่ dollar sign นะครับ กดฟังก์ชัน เอฟ สี่ นะครับ เพื่อล็อกเซลล์ไว้นะครับ กด enter นะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่า ก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์เข้ามานะครับ แต่ format มันไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ อันนี้คืออ่าคูณร้อยแล้วนะครับ แล้วก็หารจำนวนทั้งหมดครับ เป็นการหาเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะโอเค ลองครอบทั้งหมดนะครับ ก็จะ sum ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พอดีเป๊ะนะครับ ดูตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับปึ๊บนะฮะ ก็จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ ทางด้านนี้นะครับ อ่า โอเค ทีนี้มาดูวิธีที่สามนะครับ วิธีที่สาม วิธีที่ สาม เป็นฟังก์ชัน VBA นะครับ ฟังก์ชัน VBA ที่สร้างขึ้นมาเองนะครับ ก็จะเป็น array function นะครับ เท่ากับนะครับเอ่อ total นะครับอ่า total per นะครับ total per นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเลือกที่เซลล์ตรงนี้นะครับ ที่ ดี สิบ นะครับ เท่านี้ครับ ผมจะกด enter ได้เลยครับอ่าโทษที โทษที เลือกที่ ดี สิบ นะครับ เพราะว่าถ้าเลือกที่ ดี สิบ ที่เดียว มันก็จะสร้างอ่ามันก็จะคำนวณเปอร์เซ็นต์ที่ ดี สิบ นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเลือกช่วงนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ลงมา โอเค กด enter นะครับ กด enter นะครับ เท่านี้ครับ อ่า total percent นะครับ ที่เป็นฟังก์ชัน VBA ก็จะสร้างสูตรนะครับ ให้เป็นแบบ array นะครับ ลองลบตรงนี้อ่าเห็นไหมฮะ ลองลบตรงนี้นะครับ ถ้ามีอะไรมาขวางตรงนี้นะครับอ่าฟังก์ชัน array มันก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ ก็จะเป็น error แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ โอเค ก็ไปลองดูนะครับว่าจะใช้วิธีการไหนนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือ quick analysis นะครับ เดี๋ยวผมจะทวนให้อีกทีนะครับ วิธีที่หนึ่ง quick analysis เนี่ย ก็คืออ่าเงื่อนไขก็คือช่องทางด้านขวามือนะครับ หรือว่าช่องทางด้านล่างนะครับ ที่เราต้องการเติมข้อมูลนะครับ ที่เป็นสูตรเร่งด่วนนะครับ จะต้องเป็นช่องว่างนะครับ เท่ากับจำนวนที่เราเลือกช่วงนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ถ้าสมมุติว่านะครับ สมมุติว่าเรามีข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับอ่าแต่เราเลือกช่วงแบบนี้นะครับอ่าคลิกขวานะครับ Quick Analysis นะครับ แล้วก็มาเลือกที่เป็น total นะครับ ด้านขวามือนี้นะครับ ตรงนี้อ่าลองวางดูนะครับอ่าก็จะวางไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีช่วงที่ไม่ใช่ช่องว่างอยู่ครับ ตรงขวามือนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับอ่าหนึ่งสองนะครับ มาขวางนะครับ การวางสูตรนะครับโอเค เพราะฉะนั้นถ้าต้องการกด replace ก็กดได้เลยนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลที่เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ถ้ากดโอเคนะครับ มันก็จะ replace ให้แบบนี้นะครับ โอเค วิธีที่สองนะครับอ่าสรุปวิธีที่สองก็ต้องใช้สูตรนะครับ เท่ากับนะครับอ่าเซลล์ที่ต้องการหาค่านะครับ แล้วก็คูณ ร้อย นะครับ หารด้วยนะครับ sum นะครับ sum ช่วงทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใส่ string ไปนะครับอ่าใส่อ่าผมติดปากจะเรียก string ทุกครั้งนะครับ ก็คือฟังก์ชัน เอฟ สี่ นะครับ ก็เป็น dollar sign นะครับ enter นะครับ โอเค แบบนี้นะครับดับเบิลคลิกลงมา ส่วนสุดท้ายก็เป็นฟังก์ชัน VBA นะครับ ก็คือฟังก์ชันที่ถูกสร้างขึ้นด้วย VBA นะครับ เป็น total นะครับ total percent ครับ หลักการเดียวกันหมดเลยนะครับ แต่เพียงการใช้สูตรกับฟังก์ชัน VBA จะไม่เติม format ให้นะครับ ที่เห็นเป็นตัวเลขที่เห็นเป็นเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็น total percent นะครับ เลือกครอบช่วงที่ต้องการ สมมุติว่าผมเลือกเท่านี้ กด enter มันก็จะส่งให้เท่านี้นะครับถ้าเลือกทั้งหมดนะครับ ลากมาปุ๊บ มันก็จะส่งให้ทั้งหมดนะครับผม โอเค ทีนี้เราอาจจะเติม format ลงไปในนี้นะครับ เพื่อให้มองเห็นเป็น format ของเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็อาจจะเลือกครอบแบบนี้นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก format นะครับ format cell ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือก custom นะครับอาอาจจะ sharp นะครับ แล้วก็เอ่อ sharp สองอ่า sharp เสร็จแล้วก็เครื่องหมาย double quote นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ double quote นะครับ แบบนี้นะครับอ่าก็จะได้แบบนี้นะครับ เพิ่มจุดทศนิยมไปนะครับอ่าแบบนี้นะครับ โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับพี่ๆท่านใดต้องการสนับสนุนโค้ดนะครับ หรือว่าฟังก์ชันไปใช้งานก็สามารถ inbox ได้นะครับ Excel VBA Design ให้ Excel ทำงานแทนคุณ สวัสดีครับ